มองมุมบวก
นะครับ นะครับในการตรวจตรวจเข้าไปตรวจดูนะครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ต้องเปิดค่ะ
โอ้ขออนุญาตเปิดบอกก่อนครับแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมบวกนะคะ รายการที่จะนำเสนอมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพามาพูดถึงโครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทางกรมราชองครักษ์อำนวยการประสานงานร่วมกับทางกองทัพภาคที่สี่ และกรมทหารราบที่สาม ได้จัดทำโครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านหรือว่าอรบขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังภาคประชาชนทำหน้าที่ป้องกันตนเองและหมู่บ้าน โดยได้รวบรวมประชาชนที่มีจิตอาสาเข้ามาฝึกอบรมให้ความรู้ในด้านต่างๆ อย่างเช่นการดูแลในด้านสาธารณสุขและสุขภาพ การฝึกทบทวนการใช้อาวุธเพื่อเป็นการป้องกันตนเอง เพิ่มศักยภาพในการรักษาความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านค่ะ โดยปัจจุบันนี้มีสมาชิกราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา มีทั้งหมด สี่สิบเก้า กองพัน และ สิบสอง กองร้อยนะคะ มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการฝึกทบทวนในโครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน กองพันปนาเระที่หนึ่ง ที่วัดควนนอก ตำบลควน อำเภอปนาเระ จังหวัดปัตตานีกันค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นของเราจะแบ่งเป็นหก โดนเราตรวจแล้วมีสิ่งผิดกฎหมายมือจะสั่น
นะครับดูพฤติกรรมเขาสังเกตพฤติกรรมเขา
ปืนใครครับ
เมื่อก่อนก็มีเกี่ยวกับการ เดินทางไปทำงานนอกพื้นที่เกิดเหตุการณ์ มันโดน ทำร้าย ผู้ที่ไปทำงาน นอกพื้นที่ครับทางสมเด็จก็ ห่วงใยประชาชนในพื้นที่ก็เลยมีการฝึกทบทวนให้ มีการรักในพื้นที่ครับทางอำเภอก็สนับสนุนให้มีการฝึกทบทวนชรบ อรบก็ได้ไป อยู่เวรร่วมกับ ชรบครับ
การป้องกันตนเองให้ไม่ตกเป็น เป้าหมายนะครับ ตลอดจนการแก้ไขปัญหาคนถูกลอบทำร้าย รวมทั้ง
ราษฎรอาสาสามหมู่บ้านครับก็สืบเนื่องจากสถานการณ์ ความมั่นคงในพื้นที่ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเราเสียชีวิตบาดเจ็บแล้วก็มีบางส่วนต้องละทิ้ง ถิ่นฐาน ละทิ้งที่ทำกินนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านมีพระราชสวนีนะครับก็ให้มีการฝึกราษฎรอาสาสามหมู่บ้านขึ้น เพื่อประโยชน์คือป้องกันตนเอง และก็ป้องกันชุมชนครับในการฝึกหรือการปฏิบัติงานต่างก็ทำร่วมกับ ทั้งว่าเป็นฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองคือในเรื่องของการฝึกทบทวนเราจะฝึกทุกปีนะครับปีละหนึ่งร้อยสิบรุ่นแล้วก็ในการฝึกทบทวนก็คือหลักๆก็มีการฝึกเรื่องของใช้อาวุธนะครับ เรื่องของการเรื่องความรู้เรื่องสถานการณ์ในพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องของแผน ในการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชุมชนตนเองนะครับก็เหมือนกับเหมือนกับเจ้าที่ทุกส่วนก็ต้องมีการฝึกทบทวนนะครับเป็นทุกปีนะครับแล้วก็หมุนเวียนกันมาฝึกนะครับเพื่อให้มีความรู้เหมือนกับว่า มีมาต่อยอดทุกปีนะครับ
เราจะสร้างสถานการณ์อีก เพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนว่าถ้าเราไปเจอเคสแบบนี้ เราไปเจอผู้ป่วยล้มฟุบอยู่ เราไปเจอเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มรถชนกัน เราจะช่วยอย่างไรบ้างกับผู้ป่วยเหล่านั้นก่อนที่จะ เรียกรถพยาบาลมา ซึ่งการช่วยคนไข้ ซี พี อาร์ หรือว่าช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยเป็นการ ช่วยเหลือเบื้องต้นในระหว่างที่เรารอรถ หนึ่งหกหกเก้า ถ้าเราเจอเคสในลักษณะนี้นะคะว่าคนไข้เป็นลมล้มฟุบไม่รู้สึก เราก็จับชีพจรแล้วเราก็ฟังดูว่าการหายใจเขาเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าเราจะช่วยเขาให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปนะคะ
ระหว่างที่เราปั๊มนะคะ เราจะ ทำมือให้ตรงนะคะ แล้วก็กดกดให้กดให้ลึกแล้วก็ขึ้นให้ขึ้นให้สุดนะคะ แล้วก็แต่อย่าอย่าเอามือขึ้นนะคะ ก็คือเราจะกดไว้ โดยการกดนะคะ เราจะกดเป็น สามสิบ กับ สอง นะคะ ก็คือเราจะปั๊ม สามสิบ ครั้งก็คือ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ นะคะ จนถึง สามสิบ แล้วก็เมื่อครบ สามสิบ นะคะ เราก็จะทำการผายปอด สอง ครั้ง เพื่อดูว่าแล้วก็ดูว่าเขาฟื้นหรือยัง แต่ถ้าเขายังไม่ฟื้นนะคะ ก็ให้ทำการ ผายปอดต่อไปค่ะ
ความเป็นมาก่อนจะมาเป็นอรบก็เมื่อก่อนก็เป็นชาวบ้านแล้วก็ จะมีหน่วยทหารเข้ามาในพื้นที่ เมื่อปี สี่เจ็ด ที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็มา เปิดรับสมัครสมาชิก ชาวบ้านที่มีจิตอาสา จะมาร่วม ดูแลรักษาหมู่บ้านป้าแช่มเข้าไปถวาย กับสมเด็จเมื่อวันที่ สิบ กันยาปี สี่เจ็ด ครับ แล้วก็จะได้ได้ก่อตั้งชุด อาสาสมัครรักษาหมู่บ้านขึ้นมาก็เพราะว่าในพื้นที่ชาวบ้านจะรู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่รู้จักคนในหมู่บ้านหมดครับแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่ลำบาก ไปหาหมอช่วงค่ำคืนอะไรไม่สบายก็จัดชุด พาไปส่งโรงพยาบาลเริ่มแรกๆก็ฝึกฝึกจัดตั้ง เจ็ดวันก็มานอนอยู่ที่วัด ที่วัดนี้แหละครับวัดควนนอก ก็จัดฝึก มีหน่วยทหาร เข้ามาจัดฝึกให้การยิงปืนปฐมพยาบาลเกี่ยวกับแล้วก็ความพร้อมเพรียงการอยู่เวรยาม การใช้อาวุธปืนกระสุนจริง ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการฝึกทบทวน ประจำปีทุกปีครับ
คุณผู้ชมครับ ราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านกองพันปานาเระที่หนึ่ง ณ วัดขวนนอก ตำบลขวน อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี มีราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยทำหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ สาม ตำบลได้แก่ ตำบลขวน ตำบลดอน และตำบลบ้านนอก ในอำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี โดยในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีการทำงานร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงานและองค์กรเอกชนในพื้นที่ ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และที่สำคัญสมาชิกราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านหรืออรบยังเป็นกำลังภาคประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการเข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยครับ
ถ้าเป็นพวกผมนะครับผมจะจับกางเกงไว้ นะครับจะจับกางเกงไว้แบบนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับยกขึ้น กางขาได้ครับยกมือให้ผมหน่อยสองข้างนะครับขออนุญาตนะครับ
คือในส่วนของ เอ่อเรื่องการฝึกเราเองที่ฝึกมาทุกปีก็คือเรื่องของทักษะในการใช้อาวุธ การป้องกันตัวเองการดูแลชุมชนเรื่องแผนรพหมู่บ้านต่าง พวกปัจจุบันก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย เราก็เชิญเจ้าที่สาธารณสุขส่วนการอื่นมาให้ความรู้นะครับเรื่องของการป้องกันตัวเอง กับโควิด สิบเก้า ป้องกันการแพร่ระบาดในชุมชน แล้วก็เราจะอาศัยว่าในส่วนของพี่น้องอรบเราเนี่ยครับ จะเป็นตัวหลักในการไปกระจายนะครับมาตรการต่างๆในการป้องกันการระบาดติด ในชุมชนให้กับพี่น้องในในชุมชนครับ
อันนี้ตรวจ ก็ตรวจปกติก็ก็จะบอกว่า
ความเสียสละต่อส่วนรวมก็ช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางคืนก็อยู่เวรยามจัดชุดอยู่เวรยามร่วมกับ ชุดของไอ้ ชรบของอำเภอเขาเข้าเวรยามแต่ละหมู่บ้าน ใครอยู่หมู่ไหนก็เข้าเวรหมู่นั้น และก็ เกี่ยวกับการพัฒนาวัดพัฒนาสถานที่สำคัญสำคัญของศาสนาเพราะว่าให้เน้นหนักว่าชาวบ้านไทยพุทธต้องดูแล วัดพระด้วย เกี่ยวกับการบิณฑบาตเกี่ยวกับอะไรต้องเข้ามาดูแลก็เกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ก็นี่แหละครับการเจ็บป่วยไม่สบาย ทีนี้อรบเราก็จะจัด ไปส่งโรงพยาบาล ปัตตานียะลาโรงพยาบาลปัตตานียะลาปะนะเระ ประจำอำเภอ ก็แล้วแต่ว่าชาวบ้านเขาจะไปที่ไหนและเราก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ สวัสดิการ คนชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก เราก็ต้องจัดเงินไปเยี่ยมเยือน เดือนละ หกพัน บาทตำบลละ สองพัน โดยไปมอบให้แต่ละคนคนละห้าร้อยบาท จนถึงปัจจุบันครับสิบกว่าปีแล้วดำเนินการมาก็เกี่ยวกับการดูแลชาวบ้านก็องค์ความรู้ก็หน่วยทหารที่เขาเข้ามาก็บรรยายกิจกรรมวันนี้ก็ เจ้าหน้าที่อนามัยในพื้นที่ก็มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ร่วมกันโรคติดต่ออะไรยังไงทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็ประกาศมา ทุกคนต้องรู้ใส่แมสใส่อะไรยังไงการเดินทางไปไหนต้องระยะห่างจังหวัดที่ว่ามีโรคติดต่อตอนนี้มีจังหวัดไหนบ้างทีนี้บางคนชาวบ้านก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ทีนี้เลยก็เชิญเจ้าหน้าที่เข้ามาบรรยายใช่เรารับฟังไปแล้วก็แต่ละคนที่กลับไปในหมู่บ้านก็ไป แนะนำชาวบ้านไปคุยกันต่อตอนที่ไปยามกลางคืนอยู่เวรยามอะไรยังไง
โควิดยังไม่หายไปไหน ก็ยังอยู่กับกับพวกเรายังอยู่ในประเทศไทย แล้วมีมี สถานการณ์ที่ว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อย
มาให้ความรู้กับอรบเกี่ยวกับการดูแลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็สถานการณ์โควิดค่ะ เพราะว่าอรบเนี่ยเขาเป็นคนบุคคลที่มีความสำคัญกับบ้านเรานะคะ ก็คือให้การช่วยเหลือดูแลในด้านความมั่นคงแล้ว เขาก็ยังจะต้องช่วยดูแลประชาชนในการที่แบบว่าป้องกันทางด้านโควิด ซึ่งเขาจะมีความรู้ตรงนี้เพื่อไปแนะนำชาวบ้านให้การดูแลการปฏิบัติตัวมาตรการป้องกันโควิดค่ะ
จังหวัดปัตตานีเราไม่ได้ไปไหนเลย แล้ววันหนึ่งเรามีอาการไอ มีอาการไข้ เอาเริ่มคิดแล้วเราติดโควิดไหมวะ
คุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมในการฝึกทบทวนของราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านกองพันปานาเระที่หนึ่งในวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลควนเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า เพื่อนำไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่และนอกจากนี้ยังมีการฝึกปฏิบัติในการตั้งด่านรักษาความปลอดภัยที่อรบนั้นจะได้รับรู้ขั้นตอนในการปฏิบัติเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์จริงและยังมีการฝึกใช้อาวุธเพื่อเป็นการป้องกันตนเองอีกด้วยครับ
อ๋อ ก็มีการฝึกอาวุธปืนเกี่ยวกับ การ ตั้งด่านตรวจตั้ง เกี่ยวกับการ ปฐมพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับพอมีเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็จะทำยังไงค่ะ เรื่องการ โควิดเมื่อเวลาเราบาดเจ็บขึ้นมาเราจะทำยังไงเผื่อเราได้ได้ไปช่วยทันนะคะเพื่อเวลาเกิดเหตุตรงนู้นตรงนี้เราได้รู้จักกับเขา
เขาเจ็บตรงไหนเราจะไม่ไปเคลื่อนย้ายเขามากนะคะ เราก็เรียกเลยค่ะว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้มาช่วยหน่อย
อรบนี้จะช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลถึงความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน แล้วก็ ดูแลความทุกข์สุขของ ชาวบ้านในตำบล แล้วก็มีการไปเยี่ยมกับผู้ป่วยที่ติดเตียง แล้วก็มีการไปเยี่ยม คนชราที่อยู่ที่บ้าน มีเอาข้าวสารเอาอะไรไป ฝากไปแจก แล้วก็นอกจากนั้น เวลา ประชาชนเขาเจ็บป่วยกลางค่ำกลางคืน ก็จะอรบก็จะมีรถ รับส่งให้นะครับ
ชาวบ้านก็เขาน่าจะมีความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจมากขึ้นเนื่องเนื่องจากว่าเอ่ออรบเนี่ยเขาเป็นคนในพื้นที่ก็คือเป็นคนในพื้นที่เดียวกันเขาก็เลยรู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นที่เขาเนี่ยมาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยตั้งด่านอย่างเงี้ยค่ะถามตลอดว่าเออเป็นยังไงบ้างรู้สึกอุ่นใจแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมคะหน้าที่หลักของราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านก็คือการทำงานร่วมกันรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านทำงานเพื่อคนในหมู่บ้านโดยราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านนอกจากจะมีภารกิจในการช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็ยังต้องลงพื้นที่ดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงไปดูเยี่ยมเยียนผู้ป่วยที่ติดเตียงการลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาก็ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแล้วก็เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ราษฎรอาสาทำหมู่บ้านเนี่ย ถือว่าเป็นอาสาสมัครประจำพื้นที่นะครับซึ่งต้องทำงานร่วมกับฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจและก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่ ในการดูแลชุมชนนะครับเรื่องของการเข้าเวรยามต่างๆนะครับ ซึ่งในการจัดเข้าเวรยามต่างก็จะมีหมุนเวียนกันหลักๆก็คือดูแลเข้าเวรยามเพราะในส่วนของชุมชนตัวเองนะครับคือได้ผลดีครับนอกจากว่าเราฝึกให้ ราษฎรอาสาสมัครบ้านมีทักษะในการใช้อาวุธการป้องกันตัวเองการรักษาความปลอดภัยชุมชนแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของ ราษฎรอาสาทำบ้านเนี่ยเป็นเป็นเป็นกำลังหลัก ในการเรื่องของการพัฒนาสาธารณประโยชน์ต่างๆแม้แต่เรื่องของจิตอาสาเรื่องต่างๆนะครับ
คุณผู้ชมครับเหล่าอรบจากกองพันปานาเระที่หนึ่งจังหวัดปัตตานีทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจที่เป็นจิตอาสาในการเข้ามาช่วยรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านและนอกจากนี้ยังมีการปลุกจิตสำนึกในการยึดมั่นสถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่เหล่าอรบทุกคนล้วนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมเพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
มาให้ได้เป็นหลักฐาน
แยก สายนี้ออกจากกันแล้วก็
เห็นแล้วครับ
ว่าอยากมาเป็นอรบเพราะว่าอรบเขามีการช่วยเหลือหลายอย่างค่ะก็คือแบบ ให้ฝึกการยิงปืนฝึกการดูแลตัวเองแล้วก็ให้ให้เราอะเข้มแข็งขึ้นเราทำด้วยใจค่ะจิตอาสาที่มาช่วยกันทุกวันนี้ทำด้วยใจค่ะคือแบบเราต้องการความเข้มแข็งให้แบบให้ชาวบ้านดูแลกันเองอะไรประมาณนี้ค่ะช่วยปกครองกันเองค่ะ
เอาเลยตรงนั้นลาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกัน โอเค ตรงนี้
ครับก็ ประโยชน์ของเราเราภาคภูมิใจครับภาคภูมิใจที่เราได้มีโอกาสมาช่วยเหลือสังคมตรงนี้การอยู่เวรยามก็มีสมาชิกชรบอะไรด้วยเราร่วมกันนะครับ แล้วก็เวลามีกิจกรรมอะไรของหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมหรือด้าน พัฒนาหมู่บ้านนะครับเราก็จะร่วมกันตรงนี้
จะเปิดจะเปิดตรวจตรวจอะไรครับ คือเรา นายสั่งให้
ค่ะรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะที่มาเป็นสมาชิกอาสารักษาดินแดนนะคะเพราะว่าหนึ่งก็เพื่อปกป้องหมู่บ้านสองก็เพื่อ หมู่บ้านของเราได้สงบสุขนะคะเพื่อให้ ชาวบ้านของเราได้ได้ไม่ระหวาดระแวงนะคะค่ะก็ก็ขอให้ชาวบ้านนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาให้แต่หมู่บ้านนะคะเพราะว่าเราคนเดียวก็ ดูแลไม่ไหวใช่ไหมเขาชาวบ้านเขาอาจเขาจะ ออกไปคนอื่นเขาอาจจะมีสิ่งวัตถุต้องสงสัยอะไรเขาก็โทรแจ้งได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าปกติของส่วนใหญ่ถ้าปืนหกกระบอก อันนี้คนตรวจจะไม่ต้องไม่ต้องหาคนนั่งคนตายคนละ
พี่น้องว่าเราต้องเป็นหูเป็นตาดูแลความเรียบร้อยใครที่ เข้ามาในหมู่บ้าน นะครับเข้ามาในพื้นที่ที่มันไม่ใช่คนในพื้นที่ให้ช่วยสังเกตด้วย เราจะได้ช่วยกันตรงนี้
ก็จะดูแลเราไปตลอด ซึ่งเบอร์โทรก็มีนะคะ
ก็ดีใจและภูมิใจมากค่ะที่ได้มาเป็นอรบเป็นส่วนหนึ่งในในอาสารักษาหมู่บ้านค่ะค่ะก็อยากให้ให้ชาวบ้านทุกคนนะคะช่วยสอดส่องดูแลในพื้นที่ของเราเพราะว่าในหมู่บ้านเราก็มีกันอยู่น้อยนิดคือคนไทยก็อยู่กันน้อยนิดอยู่แล้วอยากให้รักสามัคคีกันค่ะแล้วก็ช่วยสอดส่องดูแลในพื้นที่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการจัดตั้งราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ก็ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชนแห่งนี้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องหวาดระแวงรู้สึกอุ่นใจและทุกครั้งที่มีการปฏิบัติหน้าที่ของอรบชาวบ้านจะคอยเป็นคนที่สนับสนุนและเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันสอดส่องดูแลความปลอดภัยร่วมกันกับเจ้าหน้าที่อีกด้วยครับ
บางคนก็เป็นอรบชรบเป็นอสมอยู่ด้วยกันก็มาร่วมครับกิจกรรมประชาชนก็มีความเชื่อมั่นและก็เกิดความ รักความสามัคคีและความปลอดภัยในพื้นที่ครับ
แต่บางเรื่องบางเหตุการณ์
ก็เราก็จะให้ กำลังใจกับเขาในการที่เขาให้การดูแลกับพวกเราในหมู่บ้าน ซึ่งเขาจะเป็น กำลังสำคัญในการที่จะช่วยดูแล แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับชาวบ้านต่อไปโดยที่เราอยู่กันอย่างสบายใจอย่างมีความสุขค่ะ
แล้วมาเจอเราควรจะทำยังไงบ้างคะ มีสติ ขึ้นมาค่ะ
อยากค่ะ เพราะว่ามันก็ทำให้ชาวบ้านเขามีความอุ่นใจเกิดขึ้น ก็มันก็ดีค่ะ ดีต่อคนในพื้นที่ด้วย ก็อยากขอบคุณมากที่แบบว่าสละเวลาของตัวเองนะคะ สละเวลาส่วนตัวในการมาทำหน้าที่ตรงนี้ในการแบบ มาสอดส่องดูแลคนในพื้นที่ ซึ่งมันก็ถือว่าแบบเป็นญาติๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย
ทางทีวีหรือว่าทางไลน์ทางเฟซบุ๊กเนี่ยเราก็จะบอกว่าจังหวัดไหนบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยง จังหวัดไหนบ้างที่ควรจะไปรายงานตัว
ก็ก็อยากให้มีต่อไปครับเพราะว่า ถ้าหากไม่มีอรบนี่ก็ ความหวาดระแวงความหวาดกลัวมันก็จะ ยิ่งมากขึ้นทำให้จะไม่กล้าออกไปทำมาหากินแต่พอมีอรบแล้วก็ อบอุ่นขึ้นดีขึ้นก็เลยอยากจะให้อรบนี้อยู่ ช่วยดูแลประชาชนขอขอบคุณ หน่วยงานของอรบ ที่ได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ที่ ช่วยดูแล นะครับทำให้ประชาชนนี้อุ่นใจยิ่งขึ้น
ความประทับใจก็ เจ้าหน้าที่เขาก็ได้มาบรรยายให้รู้ ทักษะการใช้อาวุธปืน และก็เรื่องความกลมเกลียวกันอยู่ร่วมกันทีนี้การอยู่เวรร่วมกันก็พยายามคุยกันว่าให้สามัคคีกันไว้ อะไรนิดอะไรหน่อยก็อย่าทะเลาะกันเพราะว่าถ้าเป็นการทะเลาะกันในหมู่คณะแล้วมันอันตรายขาดเหลืออะไรยังไงก็ บอกได้ก็ได้ดูแลชาวบ้านเรื่องการเจ็บไข้ไม่สบายการลำบากไปหาหมอหรือว่า ไม่มีอาหารการกินคนแก่ที่ว่าอยู่คนเดียวลูกหลานทิ้งเราก็จะเข้าไปดูผู้ป่วยติดเตียงอะไรยังไงก็เข้าไปดูครับ
ปืนนั้นอาจจะว่าเป็นปืนถูกกฎหมายแต่ว่าอาจจะติดรถมา หรือจะมีทะเบียนอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนของ ศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์จากพระราชดำริเนี่ยก็จะมีการฝึกทบทวนนะครับเพื่อให้เราได้ ได้มีทักษะในในการป้องกันตนเองนะครับและที่สำคัญคือในการที่เราได้มีความ รักความสามัคคี และก็ในความเสียสละในการทำ หลายๆอย่างเพื่อเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
คุณผู้ชมครับ พระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ต้องการให้ราษฎรอยู่รักษาแผ่นดินและดูแลบ้านของตนเอง ซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้พระราชทานเฉพาะเรื่องโครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมให้คนในพื้นที่มีแหล่งอาหารของตนเองด้วยโครงการฟาร์มตัวอย่าง โดยไม่ต้องย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปไหน โดยทรงรับสั่งเสมอว่าผู้บริสุทธิ์มีสิทธิ์อยู่บนผืนแผ่นดินนี้ มีทั้งพุทธและมุสลิมไม่ได้แยกเชื้อชาติศาสนา ซึ่งทุกคนต้องอาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการสร้างสังคมที่มีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาทางกองพันราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน มีบทบาทในการช่วยหน่วยงานภาครัฐ ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทั้งเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรยาม การรักษาความปลอดภัย และงานด้านการข่าวในระดับหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะช่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะช่วยให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงจุดนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการมองมุมบวกวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิ สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มองมุมบวก